ฮะ ไลฟ์อยู่ทำไม อ่ะมาต่อกันครับ มาต่อกันมาต่อกัน อ่า เสียหายหนักอยู่ จริงๆชุดคลัตช์เนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้เสนอลูกค้านะเพราะว่าเรายังไม่ได้ถอดเราก็ยังไม่เห็นว่ามันมีความเสียหายเพิ่มเติมด้วย ไม่คิดด้วยว่ารถเดิมๆเนี่ยมันจะเสียหายได้ขนาดนี้นะครับ เพราะปัจจัยหลักจริงๆที่ผ่าเนี่ย คือจะมาดูระบบหล่อลื่นเฉยๆดูปั๊มน้ำมันดูตะแกรงกรองดูเฟืองปั่น พวกนี้เฉยๆนะครับ แต่พอรื้อมาจริงๆเนี่ยชุดคลัตช์เนี่ย ชุดคลัตช์เสียหายเยอะ ตัวนี้เป็นร่องก็ปกติของรถใช้งานนะครับของ Honda เรานี่แหละ ก็ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ตรงนี้ก็คือเป็นร่องเราเราล้างได้เราเปลี่ยนได้เปลี่ยนยกตัวได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่ปัญหาอะไร เดี๋ยวปัญหา ปัญหาหลัก ชุดก้อนคลัตช์นะครับ ตัวนี้ กิ๊บล็อกนี่ไม่มี ลักษณะคือหลุด หลุดนานแล้วนะครับ ดูตามภาพนะครับ หลวมเยอะ นี่ผมไม่ได้ถอดนะเป็นอย่างนี้นะ หลวมเยอะแล้วคุณดู อันนี้ไม่ได้ถอดนะครับมันเสียหายเยอะนะครับคุณดูว่ามันมัน มันโยกมันคอนมัน ตกเสียหายมาก ถึงว่าทำไมมันคอนจังนะครับ แล้วเผื่อลูกยางกันกระแทกไปหมดแล้วด้วย ไม่น่าจะรอดนะครับไอ้ขนาดขนาดตรงนี้นะครับจริงๆมันแน่นมากนะ ไม่อยากจะโยกนะอันนี้คอนมากนะครับ ดู เละหมด นี่อยู่นอกเหนือจากราคาที่ผมประเมินไปเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวต้องให้ลูกค้ามาคุย กันใหม่ ว่าพอรื้อออกมาแล้วเนี่ยมัน เสียหายเพิ่ม ยังไม่ถึงจุด ไคลแม็กซ์มันนะจุดที่ จุดที่ผมอยากจะให้ดูและก็ให้ดูพร้อมกันเนี่ย ตัวนี้รูหลวมหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหม หลวมหมดเลย รูหลวมหมดเลยแล้วก็ ผ้าคลัตช์ แยกชิ้นหมด ดู โอ้ มัน สาหัสอ่ะผมทำรถมา ไม่เคยเจอขนาดนี้สักทีนะ ดู อันนี้คือผ้าคลัตช์สามก้อนนะครับ นะครับสามก้อน ยางกระแทกคลัตช์ไม่มีนะครับ ดู ไปกองสึกหมดแล้วก็รถรุ่นเก่าปีเก่านี่ ของแท้ราคา ราคาเอาเรื่องนะครับราคามหาโหดเลย มาดูเสาตัวนี้กันนะครับ คอนจัดนะครับ ปกติต้องหมุนไม่ได้ เห็นไหมนี่หมุนได้เลยดูโยก โยกคอนสึกดังครบวงจรเลย แล้วเมื่อกี้กว่าจะเอาออกได้นะครับต้องใจเย็นเคาะโยกเบาๆแล้วก็ ใช้โซนิกเดี๋ยวอ่ะ จะถึงจุดสำคัญกันแล้ว คนดูอยู่เมื่อกี้ก็หนีกันไปหมดแล้วเมื่อกี้ผมกลัวจะรำคาญเพราะว่ามันจะถอดยากนะครับ ดึงออกมาดูนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าทำไมปั๊มน้ำมันเครื่องมันไม่ทำงานนะ มันมันไม่ฉีดไม่จ่าย ด้านในมีสนิมด้วยนะไม่ทราบว่ารถจอดตากฝนอะไรไหมนะครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ มีใครดูอยู่ไหมไม่มีใครดูอยู่เลยก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ่ายคลิปแล้ว นี่ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นอะไรไหม จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ข้อเหวี่ยงหมุนแต่ปั๊มไม่หมุนนะปั๊มไม่ทำงาน ตัวนี้สลักมันมีอยู่นะสลัก สลักล็อกมีไหมสลักล็อกมี แต่ตัวนี้ไม่มี โอเคถอดต่อไปเลยนะครับ ถอดต่อไปเลย ความรู้ฟรีๆ มาบอกกัน ใครดูก็ได้ความรู้อ่ะ ความรู้มีให้ดูไม่ดูไม่ติดตาม คือมันยังไม่อยากรู้ไงตอนนี้ อยากรู้ตอนที่เจอปัญหาแล้ว แล้วค่อยไปโค้ดถามเอาชอบอย่างนั้นเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เยอะ หลายแนวทางดีน่าจะแบบนั้นน่าจะชอบกันมากกว่านะ เดี๋ยวผมเอาเดิมๆมาให้ดูนะครับว่าชิ้นส่วนตัวไหนเนี่ยมันหายไปนะครับ คุณดูนะครับ อะไรหายไปหนึ่ง เฟืองพับเสียงสองสปริงล้างกลับแล้วก็ฝาครอบตัวนี้นะครับ ชุดนี้ไม่มีเลยนะครับ ชุดนี้ที่ว่าเนี่ยไม่มี แถมยังโดน ปาดนะครับรอยม่วงๆเนี่ย มองนะครับ รอยม่วงเกิดจากความร้อนความร้อนจากอะไรความร้อนจากหินเจียเรานี่นะครับ เขาไปเจียออกไม่ทราบว่าเขาเจียเพื่ออะไรนะครับ ไม่ ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาไปเจียเพื่ออะไร เจียแล้วมันเป็นยังไงเจียแล้วมันก็วิ่งเข้าวิ่งออกได้เยอะอย่างที่ผมโยกให้ดูตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรนะครับการทำแบบนี้นะครับ จุดแพงซะด้วยไอ้ที่เสียเพิ่มเนี่ยนะครับ อาการน่าเป็นห่วง ปั๊มก็แพงเอาเรื่องนะตอนนี้ แพงกว่าเวฟร้อยยี่สิบห้า แต่จะมีตระกูลที่มีแกนปั๊มอะ ร้อยคาบูดีม ตระกูลซี เวฟร้อยสิบไอเนี่ยพวกนี้มีแกนปั๊มตัวนี้ถูก ปั๊มน้ำมันเครื่องแท้ เอาออกได้ออกเลยบูทเนี่ย มันเหมือนจะแน่นจริงอ่ะ แต่เวลาเราล้างยกมันยกไปยกมา สุดท้ายจ้อยเสียเวลา เศษสกปรกต่อให้ ปั๊มทำงานก็น่าจะอุดตันอยู่ดีมีแต่ขี้ดินนะครับ มีแค่นั้นไม่พอมาดูตรงนี้ อะไรครับ ตรงนั้น หรือว่า หรือว่าเขาไม่ได้ดูว่ามันติดเฟืองปั๊มจะต้องหมุนหนีก่อน เขาก็เลยไปถอด เฟืองซับเสียงนี้ออกเพื่อไม่ให้ชน แล้วก็ไปเจีย ตัวนี้ทิ้งเพื่อไม่ให้มันชน อันนี้หรือเปล่า ตามจริงแค่มันเข้าล็อกแล้วมันก็จบแล้วครับเนี่ย ใส่ให้มันเข้าล็อกมันก็จบ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มาขบกับตัวนี้นะมันไปขบกับเฟืองที่ปลายเขาเหวี่ยงนะเหมือนร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันก็ไปขบกับตัวนี้ มันก็ไปขบกับตัวนี้ อืมนี่นะครับ แปลกดีนะ เนี่ย นะครับ มันแตก ทำไมถึงแตก นี่มันไม่หมุนนะครับ เออมันไปติดขัดอะไร ผ่าเครื่องแบบไหนทำแบบไหนแล้วมันมีอะไรไปยัดหรือเปล่าถึงไม่หมุน ขี้ดินเยอะมากเออทำไมมันไม่หมุนอ่ะ อืม แปลกๆดีนะครับ ผ่าดูดีไหมมีใครอยากเห็นข้างในไหม เออแปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวผ่าดูแล้วกัน กลับกล้องตรงไหนกลับได้ปะไม่ได้เหรอ ปิดกั้นกับปิดกั้นกันเกินมากเลย ทำเองถ่ายเองจำกัดรายได้ เวลาโพสอะไรไม่มีใครเห็นหรอก แต่คลิปโป๊วาบวิวนี่เต็มฟีดขึ้นฟีดดีเหลือเกิน เห็นอะไรบ้างในภาพ ไม่ซูมอะไร ฟันมันหัก หักเพราะอะไร ปั๊มมันหมุนไม่ไปนะผมจะพาออกมาดูว่ามันติดขัดอะไรหรือว่ามีเศษขี้ดินเข้าไปเยอะ ขี้ดินเยอะมาก ผ่าดูแล้ว แต่รุ่นนี้โอ้ อะไรไม่น่าจะเหมือนใครเขาด้วยร้อยสิบคาบู ดูแล้วก็ไม่เห็นเหมือนร้อยยี่สิบห้า แต่ก็น่าจะได้กับร้อยเก่า พวกขัดกองขัดก้อน ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะน่าจะได้ แต่ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไปเท่าร้อยสิบห้า หมายถึงชุดนี้นะชุดเจดี ดูปั๊มกันมันเป็นไรมันไม่หมุน หรือเขาใส่ชุดคัดแล้วไปงัดใบใบแตกก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันสกปรกมากอะ มันก็ไม่น่าจะไม่หมุนอ่ะ คือแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง เออมันหมุนไม่ไปจริงแฮะ เออ พอหมุนมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่ไปนะครับ พอหมุนมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่ไป เออ นี่แหละครับสาเหตุที่ ปั๊มมันติดขัดพอมันขัดแล้วเป็นยังไงขัดแล้วก็ ฟันแตกฟันแตกก็ติดตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองล้างน้ำมันดูว่าจะไปหรือเปล่า ล้างน้ำมันแล้วนะ เออหมุนไม่ไปจริงๆแฮะ หมุนไม่ไปนะครับ มันหมุนได้ครึ่งรอบ ที่เหลือไม่ไป ไม่รู้ว่าเขาประกอบไปชนนี่ก็แกนมันคดหรือมันอะไรยังไงไม่ไม่ไปจริงนะครับ มันได้แค่ประมาณครึ่งรอบ แล้วมันก็ขัด ก็เป็นว่ามันเสียหายมากกว่าที่คิดคำนวณไว้ เราจะดูแค่ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไม่ทำงาน กระดันมาเจอชุดคลัตช์ก่อนมาเจอชุด ชามคลัตช์ออโต้อีก แล้วก็ราคา มหาโหด ใครมีอะไรตัวนี้สกิดได้นะครับน่าจะเหมือนร้อยสิบ หรือร้อยคาบู มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ นะมันก็จบ จุดประสงค์ที่อยากจะให้เห็นกันแล้วนะครับ มีใครจะสอบถามอะไรไหมช่วงท้ายนี้ งั้นจะได้ปิดไลฟ์ สอบถามอะไรไหมครับมีใครคอมเมนต์สอบถามอะไรไหม ฟันหัก ปั๊มติด เจดีพัง ขัดพัง ไม่มีใครถามอะไรเดี๋ยวก็จบไลฟ์ไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่หลงเข้ามาดู สวัสดีครับ